So do you
It's not out.
address it?
So it's different. I was trying to get
Where
if you
ของเขาใช่ป่ะ
Right.
Right
But you
there.
know, the financial market.
อาหารวันนี้มีมีแค่ห้าอย่างทำปาร์ตี้วันนี้แล้วก็มีคนแค่สิบคนเอง เออเราทำ star เขาเรียกอะไรนะที่นี่เขาเรียกว่าอะไรนะ
กระทงทอง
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 มีกระทงทอง กระทงนี้ก็ทำเองค่ะ กระทงทองแล้วก็มีเอ่อให้ดู อ่ะ ข้าวโพดทอด เขาเรียกอะไรนะข้าวโพดทอดเขาเรียกอะไรนะทอดมันข้าวโพดนะคะทอดมันข้าวโพด แล้วก็มีกุ้งทอด มีผัดไทย มีหมี่กรอบ ทำห้าอย่างค่ะ
You should see what my winter is.
แต่เขาไว้อย่างนี้เขาก็ไม่มากิน
เออเดี๋ยวเดี๋ยวไปวางไว้บนโต๊ะแล้วกัน เพราะว่า ของมีแค่สิบคนแล้วเราทำมามากเกินไปนะ เยอะแยะไปหมดเลย เนี่ย เตรียมมีผัดไทย มุมนี้ผัดไทย มีหมี่กรอบ ซึ่งทำออกมาแล้วก็อยู่ตรงนี้ อันนี้ก็คือกระทงทอง ทำเยอะเกินไปค่ะ มุมนี้สวยมากสวยมาก มุมนี้เป็นมุมของหวานแล้วก็ตรงนี้ก็พวกเครื่องดื่มทั้งหลาย วางก่อนวางก่อน
They pay her by payroll, right? They don't have to, the, the company doesn't have to pay.
Been nursing now for
I was gonna say, holy cow, so you've been nursing as long as I've been.
อันนี้ถั่ว อันนี้ถั่ว ถั่ว เอ่อ ถั่วปั่นค่ะ ถั่วบดละเอียด
Really?
Hmm?
คุยกับกล้อง คุยกับกล้อง <laughs> ให้ดูว่าเป็นอย่างนี้ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็เป็นแบบนี้แล้วเดี๋ยวมีน้ำซอสข้างบนค่ะ ให้ดูลุงทอดข้าวโพด ข้าวโพดทอด <laughs> ทอดมันข้าวโพด
ทอดมันครับ
เออทอดมันข้าวโพด เพิ่งจะพูดได้ถูกเนี่ยนะ <laughs> แล้วของที่ทำมาก็มีอันนี้
Conversation.
มีกรอบ
My physical therapist isn't, she's taking,
เห็นไหม เรียกว่าอะไรละกระทงทอง
she's physically typing
แล้วก็ทอดมันข้าวโพดค่ะ
She's, uh,
อ่า เอ่อ กระทะนี้ทอดกุ้งหอมมะพร้าวกับไก่หอมมะพร้าวนะ เอารวมกันเลย ที่ออกมาแล้วก็หน้าเป็นหน้าตาเป็นแบบนี้ไทย
Okay, you can got it.
ผัดไทยสไตล์ลุง <laughs> สไตล์ลุงฉา <laughs> Just want to show what are we doing now.
Yes, what are what are we doing?
<laughs> What are we doing now?
My God, is it good?
Okay,
We got a
Oh, it's fabulous.
<laughs>
big party.
um,
You want um shrimps?
<laughs>
yeah, Alan can get shrimp, I, yeah,
That
but not too much.
คือที่ของป้า
I can give you another shrimp.
แล้วก็ที่ของลุง
You want another shrimp?
Sure.
<laughs> ไม่ให้เห็นหน้าเขาห้ามเห็นหน้าค่ะ
You surely.
<laughs> อุ้ยเดี๋ยวกันนะ ไปได้ วันนี้ไปทำปาร์ตี้ แล้วขากลับก็เจออันนี้ สวยไปเลยอืม